เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับแล้ววันนี้เรากลับอยู่กับเกม LIMBO นั่นเองนะมาต่อกันเลยลุยกันเลยนะครับมา part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะน่าจะเป็น part ที่4มั้ง นะโอเคตอนนี้ดูเหมือนเราจะเริ่มเข้าใกล้เหมือนจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะครับอันนี้มันเลื่อนได้หรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนมันจะเลื่อนได้ด้วยนะ หุย แล้วทำยังไงอ่ะ เราเลื่อนมันเลื่อนแล้วไงต่อครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ไปกันต่อ เฮ้ย กบมันจะกินน่ะ ไอ้นี่มันจะหล่นใส่หัวเราเนี่ย กบมันกลัวเรา กูก็กลัวเหมือนกันกบ กลัวไปมึงอะกูไปละ ไม่ทำอะไรมึงหรอกนะ ตอนนี้ดูเหมือนจะมีซากปรักหักพังครับ เอ๋ นี่ เอ้า เอ๋เราโดดขึ้นไม่ได้ครับ หมายความว่ายังไงนะครับ ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือ เงียบมากเลยตรงเนี้ย น่ากลัวว่ะ ปึ๊บ เอ๋เราขึ้นไปไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวก่อนนะ แปลกๆแล้ว มีปริศนามาให้กูไขอีกแล้วแล้วเชือกนี้หยิบขึ้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวมึงหยิบเชือกไม่ได้ครับ ผมว่ามันต้องเกี่ยวข้องอะไรกับกบแน่เลยอ่ะ เอ๋อ๋อหรือว่าเราต้องเอาน้ำมาเทใส่ตรงนี้ครับ ผมว่าเราต้องเปิดน้ำว่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นวาล์วน้ำอ่ะใช่ไหม ปึ๊บ มันเหมือนเนี่ยมันเหมือนเป็นวาล์วน้ำอ่ะใช่ไหม คือแล้วเราจะทำยังไงให้มันเปิดวาล์วน้ำแล้วน้ำมันเชื่อมมันตรงนี้ได้ครับ หรือเราต้องโหนตรงนี้นานๆครับจนกว่าน้ำมันจะไหลมาหรือเปล่าลองดูสิ โหนสักพักหนึ่งอ่ะถือว่าน้ำมันจะไหลมาถึงไงใช่ไหม เพราะว่า ท่อมันเงยอยู่น้ำมันอาจจะไม่ไหลมาก็ได้นะครับ อ่ะ ผมจะโหนอยู่นี้สักพักหนึ่งจนกว่า มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีน้ำไหลมาหรือเปล่า เงียบกิ๊บ ไอ้กบแน่ อ๋อหรือเราวิ่งนี้วะปุ๊บโอเคเราวิ่งตรงนี้ได้ครับ แล้วเราก็กระโดด ตึ้ม นี่ไงกบ ไอ้กบ เร็วๆดิ กบมากินลูก กบไอ้กบโดดให้มันหักได้ไหม ไอ้กบเวน ตึ๊บ ไปทางนู้น มา กลัวกูนักเหรอมึงอะเข้าไปในนี้เลย เอ้า อ๋อแล้วกบมันจะไปวิ่งให้เราครับ easy ดิงั้นอะ ไปเลยละกัน เราก็ต้องไปนี่ใช่ไหมน้ำมันเปิดแล้วใช่ไหมครับอันนี้น้ำน่าจะเปิดแล้วนะเพราะกบมันช่วยเราแล้วครับโอ้ไขปริศนาอยู่นานครับ เราต้องไปดึงให้น้ำมันลงท่อใช่ไหม ใช่ป่ะ ทำไมดูเหมือนไม่มีน้ำเลยวะซึบ ซึบ ไหนดูดิ มีอะไรขึ้นมา น้ำเงียบกิ๊บครับเอ๊ะ หรือว่าผมต้อง กดสวิตช์วะโอ้ทำไมกูไม่กดเปิดสวิตช์วะเมื่อกี้โอ้มันก็มีสวิตช์อยู่ไอ้โง่ โง่เหมือนชื่อมึงเลยนะไอ้ตูตู้นะครับโอเคเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะ โอ้เกิดมาชื่อตูตู้แล้วก็โง่เหมือนตูตู้ไม่ได้นะ เปิดสวิตช์ ปึ๊บ นี่ไงทำให้มันมีฟันเฟืองครับ ฟันเฟืองหัวเหล็กทำงานแล้วฝนตก กูไปละ ฝนตกแล้วก็ไปดิครับ นี่แหละน้ำมันจะไหลมาเทมาครับ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเอาหน้าตู้งงหน้าตู้งงหน้าตู้งงไอ้ตู้ก็เปียกตู้ก็เปียกไอ้ตู้เปียก เนี่ยแหละ ไอ้ตู้ เองทำงานสำเร็จเอาชิบหายแล้วไง กูดันเอาไม้ไว้ตรงนี้ดิ ปันไลเกิดแล้วไง ต้องไว้ตรงกลางต้องไว้ตรงกลาง เกือบแล้ว มันต้องใช้เวลานะเนี่ยนานเหมือนกันนะกว่ากูจะผ่านด่านหนึ่งเนี่ย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องยากนะครับเต็มยัง เอาให้ล้นเลยได้ไหมอะจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาไปเร็วๆๆน้ำมันลดได้ไงวะอย่าให้กูรู้นะว่าใครมีรูตรงนี้ปุ๊บโอเค easy ขอบคุณเจ้ากบที่ให้ความร่วมมือนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะหลังจากที่เราไปปั่นพลังงานครับ ก็หวังว่าด้านหน้าจะยังมีความหวังรออยู่ เส้นทางที่เดินต่อไป โอ้โหเจอโคลนอย่างนั้นเหรอ เหี้ยแล้วไง ซึบ โอ้ คือมันจะตายมันตายง่ายๆกูก็โง่เกินนะครับโอเคซึบ ขึ้นไป บทมันจะไม่ตายอ่ะทำไม่ได้ได้ไงวะเล่นแบบไม่ตายอ่ะคือแบบศูนย์ damage อะไรเงี้ยโอ้โหมีน้ำไหลลงมาด้วยครับระวังลื่นนะ จีสไลด์ไปอย่างเท่ๆเอาซึบ แล้วยังไงล่ะ เอ้า เราจะไปยังไงอ่ะ ลงน้ำได้ไหมเนี่ย ลงได้ครับ นึกว่าลงไม่ได้นะ ขอร้องละ อย่ามีหนู จระเข้ อะไรซ่อนตัวอยู่นี่เลยนะอุ้ยน้ำตรงนี้น่าจะต้องขึ้นแล้วล่ะ ไป แล้ว ไงอ่ะ อ๋อยังไปได้ต่อครับโอ้ ผมนึกว่ามันจะเป็นแหว่งลงไปไงเห็นเงาอ่ะ แม่งหลอกลวงประชาชนชัดๆเอ๊ะ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีที่กดสวิตช์ครับ อะไรอีกอะกด อ้าชิบหายแล้วกูจมน้ำ กูตายกูตาย เหมือนกูจุดสวิตช์ให้ตัวเองตายอะเมื่อกี้โอ้แล้วใครจะรู้ว่ากดสวิตช์แล้วน้ำมันจะขึ้นล่ะ ไม่รู้ไง แม่งกดปุ๊บแม่งขึ้นอย่างไวเลยกล่องแม่งทิ้งกูเลยแบบเจอกันมนุษย์ไอ้เหี้ยกูเป็นแค่กล่องกูไปละ แล้วเราต้องเอากล่องให้มันลอยขึ้นไปด้านบนด้วยใช่ไหมครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ปุ๊บ เอ้ยเร็วเร็ว ซึบอึ๊บ นี่แหละฮึ ลอยอย่าง เท่ๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย ไป แล้วเราต้องทำอะไรไปเนี่ยคือลอยขึ้นไปเลยเหรอหรือว่า ยังไงเอ่ย เอ๋ ชิบหายแล้วไงกูโอ้โหปุ๊บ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 กูแตกไอ้สัตว์ อ๋อเฮ้ยหรือว่า อ๋อผมรู้แล้ว นี่ไงคือเราต้องวางกล่องไว้ตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดเส้นทางด้านบนเพื่อให้กล่องมันลอยขึ้นไปนะครับ โอเคเราก็โง่อยู่ตั้งหลายหลายชีวิตนะโอเคเปิดให้กล่องมันลอยขึ้นไปได้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับโอ้โห เหี้ยทำไมต้องทำเรื่อง ง่ายๆให้มันเป็นเรื่องยากๆเนี่ยวะกูเนี่ย คิดเยอะๆ เกมนี้มันไม่ได้มีอะไรยากหรอกใช่ไหม ถ้าเราใช้สมองหน่อยเนาะ ได้เราต้องใช้สมองครับ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียม เพื่อปิดสวิตช์มันเฮ้ยหรือว่าเราไม่ต้องไปเราไปเลยได้ไหม ว่าเราไปเลยได้เนี่ยนี่ไงลอยขึ้นไปซะ อาซิยูเยโดยาอยู่เดเวอร์ไปตูตู้ เจ้าทำสำเร็จแล้วหลังจากที่โง่มานานซึบข้าไม่ได้โง่นะข้าแค่คิดไม่ถึงเฉยๆนะเดี๋ยวกัน มีกล่องอะไรตรงนี้ด้วยเร็วเร็วเร็ว ออกมา กูตายซึบ มา ยืนรอความสำเร็จแบบเท่ๆ และแมลงวันลายล้อม ที่ผ่านแล้วกล่องมันจะจมกล่องมันจะจมฮึบกล่องมันจมได้ด้วยวะ ยี่เกือบแตกแล้วไหมล่ะดีนะเราสังเกตทรัพยากรรอบข้างมันเอ้าแล้วทำไมตัวเรามีแมลงวันเกาะด้วยวะ จะมาตอมฉันนะจะไม่ใช่ขี้นะ มันตอมฉันได้ไงเดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูด้านบนก่อนสิ นี่เราเข้ามาในโรงงานแล้วเนี่ยโรงงานอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นเหมืองนะครับโอ้ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับดูทรงแล้วเนี่ย ต้องไปด้านล่างอย่างเดียวนะ ตูตู้ก็ยังไม่ยอมท้อต่อความลำบากหลังจากที่เอ้า ที่ผ่านแล้วน้ำมันยังไงเนี่ย เอาเวแล้วไง ไปละเจอกันไปละไอ้เหี้ย น้ำ แม่งเป็นแบบเวฟต่อเนื่องเลยอ่ะ ผมไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ แล้วจากนี้กูก็ยืนรอความตายอยู่นี้ เหมือนไททานิกอ่ะ ที่รอเรือวันจมอ่ะ อาดิโก อิโรโมนีตือดือดือ ลาก่อนเอลิซาวะทามาโอะ บุ๊บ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  ทำไมตัวเรามันว่ายน้ำไม่เป็นวะ หรือว่าเรายังเป็นเด็กกันเหรอเนาะ เป็นเด็กก็น่าจะทำอะไรได้มีประโยชน์บ้างนะนอกจาก กินนอนและหายใจอ่ะ ชีวิตนะมันมีพรุ่งนี้เสมอแหละนะ ไป ผมว่าเราทำอะไรได้ทำไปก่อนครับ เราก็จะไขปริศนาออกเองแหละไม่ต้องห่วงหรอกไป อันนี้มันดันได้ก็ให้มันดัน ปึ๊บ เนี่ยมันลูกโป่งมันลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วทำไงกับลูกโป่งอ่ะ กูตายนะลงไปนะกูตาย 100% ทำไงอ่ะ ทำไมนะ มันต้องทำยังไงนะเกมนี้เนี่ยนะ มันทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนั้นนะหรือว่าเรารอลูกโป่งมันลอยขึ้นมาแล้วก็ปิดประตูใส่ครับผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่คือความคิดหลักฟิสิกส์ที่ผมคิดขึ้นมาเองฟึบนี่แหละโอเคแล้วก็ดัน ลูกโป่ง ไป แล้วกูก็ขึ้นไปด้านบนให้เร็วที่สุด นี่แหละนี่แหละหวังว่านี่จะเป็นทางเดียวที่เราจะทำสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปิดอันนี้ เปิดยังไงอะ เปิดยังไงอ๋อไม่ต้องเปิดครับเขาเรียกว่ายืนอยู่ความเท่เอ้าเปิดดิ ต้องเปิดอ๋อนี่ไงอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้เองครับโอ้โห กว่าจะสำเร็จเขาเรียกว่ายืนอยู่บนความเท่ของไม้กระดาษ <laughs> โอ้โห เยี่ยมด่านมันยากจังวะ ขอบคุณที่ผ่านมาได้ นานซะเหลือเกินนะครับก่อนจะผ่านด่านนี้โอ้ my god โอ้โห โอเคงั้นสำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเราก็เดินทางอยู่ในเมืองมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวไปต่อกับ part หน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.